อืม โอ้ยใครจะสวนก็สวนเลย ไม่เอาแล้วครับ ณ ตอนนี้นะครับ ราคาทองคำก็ขึ้นมาแตะ สามพันสามร้อย เหรียญแล้วนะครับ ทองคำแท่ง ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ เรียกได้ว่าขึ้นแบบไม่มีขื่อมีแปรเลยนะครับ ไม่รู้ไปโกรธอะไรใครเขามานะครับ กองแช่งต่างๆนานาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าไม่มีภาพเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ แช่งไม่ลงจริง เมื่อกี้ผมพยายามมองแบบหลายแบบแล้วนะครับ โอ้โห ยากมากนะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย ถ้าโมเมนตัมยังเป็นประมาณนี้อยู่นะครับ ลงยากมาก อย่างน้อยก็แค่ทำได้แค่พักฐานระยะสั้นนะครับ เพื่อขึ้นต่อแค่นั้นเองนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราควรทำยังไงนะครับ ปล่อยจอย ถือยาว เข้าสั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับ โอ้โห ก็วันนี้นะครับ ตั้งแต่เช้ามาเลยครับ เปิดตลาดมาเนี่ย ตัวทองคำเนี่ยก็ขึ้นมา ณ ตอนนี้ก็ สามพันสามร้อย เหรียญแล้วนะครับ ก็เป็นจำนวนประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญนะ ตั้งแต่เปิดวันมา เปิดวันมาเนี่ยประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนเช้าผมก็ดูทรงนั่นแหละ ทรงแบบนี้เนี่ย สามพันสามร้อย ก็คงแบบแค่เอื้อมหรือแค่ปากซอยนะครับแต่ก็ไม่คิดเลยนะครับว่าภายในประมาณแค่ช่วงบ่ายนะครับ เมื่อประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่เองนะครับ ก็ สามพันสามร้อย ก็มาแหละนะครับ เราไม่ใช่มาธรรมดาด้วยนะครับ ถ้ารู้ไปแล้วด้วยนะครับ พอรู้ไป สามพันสิบห้า เหมือนแบบขึ้นแบบไม่มีขื่อมีแปรอะไรทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ตัวทองคำนะครับ คือใครแช่งลงใครเป็นกองแช่งอันนี้ผมไม่กล้ามองจริงนะ จังหวะนี้เนี่ยคือแบบพยายามแล้ว พยายามหลายอย่างแล้วนะครับ แต่ว่าหนึ่งเนี่ยกราฟมันไม่ได้ สอง สตอรี่มันก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับผมก็เลยเชียร์ยากมาก แต่ใจลึกๆนะครับ ณ ตอนนี้ สามพันสามร้อย แหมมันก็คันไม้คันมือถูกไหมฮะ คุณจะซื้อต่อเหรอราคานี้ถูกไหม มันก็อาจจะมีย่อได้ในช่วงกลางคืนนะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะระยะสั้นแหละ ที่ถ้าใครอยากจะแช่งหรือใครอยากจะขายนะ เพราะอย่าลืมนะ ทองคำแท่งตอนนี้ก็ ห้าหมื่นสองพัน แล้วนะครับ ก็โดนไปแล้วแหละเมื่อกี้นะครับ อันนี้อาจจะย่อลงมานิดนึง แต่ก่อนหน้านี้ก็คือ ห้าหมื่นสองพัน มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ผมว่าจังหวะนี้นะครับ คือ คือยังไงดีอะสำหรับใครที่ สงสัยนะครับว่าทองมันจะยังไงเอาจริงนะถ้าทรงแบบนี้เนี่ยคุณไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับมันขึ้นต่อเรื่อยๆแหละนะครับอันนี้คือภาพยาวคือขึ้นต่อเรื่อยๆแหละแล้วนะครับใครที่เล่นยาวเล่นอะไรเนี่ยจะค่อนข้างสบายนะเพราะไม่ต้องแบบคิดเยอะคิดอะไรส่วนคนเล่นสั้นเนี่ย <laughs> เยอะลำบากละเอ๊ะตรงนี้จะขายทำกำไรดีหรือยังไงนะครับแต่เอาจริงนะครับเมื่อราคาทองคำวิ่งจากตอนเช้ามาถึงตอนนี้เจ็ดสิบกว่าเหรียญน่ะขึ้นมาเกือบ หกเจ็ดร้อยบาทเนี่ยนะผมว่าก็เป็นจังหวะที่ถ้าใครเล่นสั้นก็จังหวะขายทำกำไรนั่นแหละนะเพราะอย่าลืมเนี่ย สามพันสามร้อย เนี่ยมันก็มาแล้วใช่ไหมครับตรงนี้โซนแนวนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มี แนวต้านของมันอยู่นะครับเหมือนตอนที่มันขึ้นมา สามพัน สองร้อยห้าสิบ อ่ะนะครับตอนที่มันทะลุ สามพันสองร้อย มาแรกๆพอนึกออกไหมครับพอทะลุมาใช่ไหม พอจังหวะที่เขาย่อเนี่ยเขาก็ย่อลงมาแรงเหมือนกันนะถูกไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยตอนนี้คือถามว่าราคามันยืนหรือยังคำตอบคือยังไม่ยืนนะมันก็แค่ยื้อๆอยู่แถว สามพันสามร้อย เราไม่รู้หรอกว่าราคาเนี่ยมันจะโดนตกได้ในช่วงกลางคืนหรือเปล่าหรืออาจจะไปต่อ สามพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ร่วงนะครับ สามพันสามร้อยยี่สิบ ลงมา สามพันสามร้อย แล้วเล่นต่อแบบนี้คืออันนี้ตอบยากมากแต่ผมก็ยังมองอยู่ว่าถ้าตราบใดเนี่ยที่เรายังไม่เห็นการพักตัวการย่อเนี่ยเราอาจจะทำการขายไปก่อนระดับแรกนะเราทำการขายไปก่อนเพราะมันถึงเป้าระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เราก็มารอเนี่ยจังหวะที่เขาย่อเดี๋ยวเขาก็จะมีครับอ่ะดูเนี่ยง่ายๆเลยนะ อย่างเมื่อตอนช่วงสงกรานต์ทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมครับตอนราคาทองขึ้นทะลุ สามพันสองร้อย มาครั้งแรกอ่ะเขาก็ยื้อแบบตรงนี้สักพักเลยนะหลายวันอยู่นะก่อนที่มันจะทะลุถูกไหมผมก็คาดหวังว่าจะเกิดแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีต้องมีพักตัวระยะสั้นอะไรเล็กน้อยเราไม่รู้หรอกว่ามันกี่เหรียญยี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญเราไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเป็นผมนะผมจะรอถ้าใครจะซื้อเพิ่มนะผมจะไม่ซื้อราคานี้ ผมจะไม่ซื้อราคานี้ผมจะรอจังหวะที่ราคามันสร้างฐานเห็นจุดย่อเห็นจุดอะไรหรือย่อมา สามพันสอง สามพันสองร้อยห้าสิบเหรียญผมว่ายากนะ สามพันสองร้อยห้าสิบ ถ้ามันจะมาถ้ามันมาเนี่ยก็ก็น่าซื้อถ้ามันมาก็น่าซื้อเลย สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญก็คือประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับโซนแถวเนี้ยถ้ามันย่อมาน่าซื้อแต่ตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะเราไม่ค่อยกล้ามันเราไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้จุดนี้จะเป็นจุดใหม่หรือจุดเก่าจุดสูงสุดใหม่ไหมหรือว่าสุดท้ายจะจบถูกไหมอันนี้เหมือนกัน ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยเราเพิ่งเห็นถามว่าเลยน่าซื้อไหมไม่แต่ว่าถ้าเราเห็น ห้าหมื่นสองพัน แล้วมันย่อมา ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยอันนี้น่าใช่อ่าอันนี้น่าซื้อนึกออกไหมเพราะว่าตอนนี้พูดได้ตามตรงนะครับว่าคนที่เป็นสายตามเทรนสายเล่นสั้นน่ะทำได้แค่ คุณเล่นตามเทรนอย่างเดียวแล้วคุณจะขายจังหวะไหนนั่นเรื่องของคุณและใครพอใจเท่าไหร่กำไรอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับจัดไปเลยไม่มีผิดมีถูกครับนะครับแต่ว่าถ้ามองลงอ่ะผมบอกเลยมองลงยากมากนะครับผมพยายามแล้ว นะพยายามแล้วพยายามอีกนะแต่ว่าคืออ่า <laughs> ยังไม่มีสัญญาณจริงๆนะยังไม่มีสัญญาณจนถึงเดือนจบเดือนเนี่ยไม่มีสัญญาณเลยนะครับแค่ลงก็อาจจะลงแค่ ยี่สิบสามสิบ เหรียญนะครับแค่นั้นเองอย่างตอนเนี้ยถ้าจะให้ลงก็คงแบบนิดเดียวนะครับเพื่อขึ้นต่อนะครับแค่นั้นเองก็เลยมองยากมาก ถามว่าข่าวอะไรครับคุณนายที่พาทองขึ้นระดับนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับข่าวการเมืองกำแพงภาษีนะครับ ตอนนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยไปเล่นนั่นละเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็คือพวกชิปประมวลผลตอนนี้นวัตกรรม เอ ไอ กำลังมาแรงใช่ไหมและชิปตัวนี้เป็นสิ่งที่ใช้อ่าหรือไม่แต่รถไฟฟ้ารถไฟฟ้ามันใช้กันหมดนะเซมิคอนดักเตอร์อะไรเงี้ยนะครับเขาบอกว่าจะไปเล่นเรื่องภาษีแล้วมันก็เลยทำให้แบบความโกลาหลมันเกิดนะเพราะอย่าลืมนะตอนนี้เนี่ยตลาดเป็นแบบตลาดเทคโนโลยีใหม่เลย เอ ไอ อะไรต่างๆมากมายนะถ้าตรงนี้มันโดนภาษีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลนะครับต่ออ่าต่อภาพรวมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยพวกนี้มูลค่าสูงมากนะมูลค่าสูงมากการหายไปหรือการโดนภาษีขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบค่อนข้างกว้างระดับหนึ่งพี่จีนเราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ พี่จีนเนี่ยนะครับผมชอบมากเลยล่าสุดไปดูคลิปนะครับไม่รู้สัมภาษณ์ใครไม่รู้นะเป็นคนจีนนี่แหละเขาก็พวกสำนักข่าวก็สัมภาษณ์เนี่ยเนี่ยคุณไม่กลัวเหรอว่าเนี่ยสหรัฐตัดขาดแล้วเนี่ยคุณก็เสียดุลการค้าถูกไหมเพราะคุณส่งออกไปเยอะมากเขาพูดมาคำหนึ่งว่า ผม I don't care อ่าโคตรชอบเลยนะผมผมไม่แคร์จีนเนี่ยมีประวัติศาสตร์มา ห้าพัน กว่าปีสหรัฐเพิ่งมากี่ร้อยปีเอง ห้าพัน กว่าปีที่ผ่านมาเราก็อยู่กันได้แม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานภัยธรรมชาตินะครับโหมีนู่นนี่นั่นมากมายมองกุงมองโกมากมายเขาไม่ได้พูดนะแต่ผมแค่กำลังจะแบบสื่อว่าเขาลองพูดว่า ห้าพัน กว่าปีที่จีนแบบเป็นประเทศมาเนี่ยเขาผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับการอีกแค่โดนแค่นี้เนี่ยเขาบอกไม่แคร์ขนาดนั้นเขาสามารถอยู่ได้ตัวเองก็จริงครับคือตอนนี้เขาก็อยู่ได้ตัวเองแล้วนะครับไฟฟุงไฟฟ้าอะไรก็ผลิตได้อาหารอาหารอะไรก็เพียงพอนะครับทุกอย่างที่เราเนี่ยคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็ผลิตจากจีนกันส่วนใหญ่ทั้งนั้นนะครับหลายคนบอกว่าไม่ต้องส่งอเมริกาอะไรส่งออกไปหาจีนอะไรคำถามคือส่งอะไรไปให้จีนฮะจีนนี่ผลิตได้เกือบทุกอย่างเขา sustainable อยู่แล้วนะครับยกเว้นพวกสินค้า luxury อาหารอาหารอะไรเงี้ยบางอย่างอาจจะยังผลิตไม่ได้นะครับแต่ทุเรียนบ้านเราเนี่ยแต่ก่อนที่ส่งออกเป็นแบบต้นๆเลยนะตอนนี้เขาก็ปลูกได้แล้วถูกไหมคือสุดท้ายแล้วจีนเนี่ยศักยภาพเขาสูงมาก ถามว่าเขาต้องพึ่งสหรัฐไหม พึ่งก็ได้พึ่งก็ดีครับแต่ไม่พึ่งก็ไม่เป็นไรว่าเขาก็เคยปิดประเทศมาแล้วหลายปีเหมือนกันนะครับเขาก็อยู่กันได้นะครับผมก็มองว่าเกมนี้ต้องรอดูเลยแหละว่ายังไงนะครับแต่ที่การที่เราเห็นทองคำขึ้นมาระดับเนี้ยมันก็ดูฟองๆไว้ว่าเขามองว่าสหรัฐอาจจะไม่ค่อยไหวนะอาจจะไม่ค่อยไหวนะจากค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าค่อนข้างแรงมากนะครับเนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยจะหลุดอยู่แล้วแต่ก่อนเนี่ยพังงาดใช่ไหมตอนนี้จะหลุดแล้วจะหลุดโลแล้วนะครับถ้าหลุดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยยับเลยนะตัวดอลลาร์นะครับก็อันตรายนะครับสำหรับตัวดอลลาร์ ทองก็ขึ้นมาระดับนี้นะครับ ก็นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทรัมป์นี่จะอีท่าไหนจะยอมแพ้หรือเปล่า ผมว่าเขาไม่ยอมหรอกนะครับ เขาไม่น่าจะยอมนะ มาขนาดนี้ถ้ายอมเนี่ย ผมว่าทองอ่ะมันจะมันจะโดนขายนะครับ ถ้าทรัมป์ยอมนะ แต่ภาพเนี้ยเกิดยากว่ะนะครับสำหรับผมนะเกิดยากมาก ตอบยากเลยว่ายังไงนะครับอ่ะหลักๆก็ประมาณนี้แหละข่าวไม่ได้มีอะไรมากนะ สัปดาห์นี้ที่เราน่าลุ้นจริงๆก็มีเฟดนั่นแหละ ตอนนี้นะครับ ภาษีมันค่อนข้างน่าจะรุนแรงน่ากลัวถูกไหมเฟดก็บอกว่าจริงอ่ะแนวโน้มคือลดอัตราดอกเบี้ยแหละ แต่โดนเรื่องภาษีเข้าไปเนี่ยมันอาจจะต้องมีการชะลอชะลอหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ลดเร็วขนาดนั้น ขอดูทรงไปก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญนะครับสำคัญอาจจะสำคัญกว่าเงินเฟ้ออีกเพราะเงินเฟ้อตอนนี้มันเราก็เห็นแล้ววิ่งกันห้าเหรียญสิบเหรียญนะครับทำมาทีวิ่งกันห้าสิบหกสิบเหรียญมันคนละเรื่องอยู่แล้วดังนั้นผมว่าเฟดเนี่ยน่าจะเป็นตัวแปรที่แบบรองจากทรัมป์แล้วกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็มี Core Retail Sales ก็เป็นข่าวแรงนะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ายังไงนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็รอปิดเดือนไปนะครับอ่ะอ่ะมาดูทางเทคนิคบ้างนะครับ อ่ะดูง่ายๆเลยนะ ที่บอกผมบอกไปว่า ไม่มีภาพเลยนะ ที่คุณจะมองลงได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับผมบอกไปแล้วนะ สัปดาห์ที่แล้วอะว่า ไม่แน่ใจแต่ทรงอ่ะดูขึ้นนะครับ ดูขึ้นแรงด้วยนะครับแล้วพอเผลอสัปดาห์นี้จะเห็น สามพันสองร้อย ผมคิดว่าเห็น สามพันสองร้อย สัปดาห์นี้นะปรากฏว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเห็นละทะลุ สามพันสองร้อย ไปเลยนะครับสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ไม่คิดนะครับว่า สามพันสามร้อย จะมาสัปดาห์นี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับ เนี่ยนะครับกราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันส่งขนาดนี้ คือก่อนหน้านี้แค่มันส่งนิดเดียวนะ ตอนนั้นที่ยังไม่ถึง สามพันสองร้อย อ่ะมันก็ดันได้อยู่แล้ว แต่บังเอิญว่าสัปดาห์ที่แล้วมันดันทะลุ สามพันสองร้อย ขึ้นมาแล้วไง เป้าต่อไปมันก็เลย สามพันสามร้อย คุณสังเกตนะเขาวิ่งกันทุกหนึ่งร้อยเหรียญเลยนะ ตอนที่มา สามพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะนะครับ ตอนพักตัวเนี่ยพักมาเนี่ย สามพันสองร้อย นะ พักมาแบบบริเวณเนี่ยในระยะสำคัญ อาจจะหลุดบ้าง เก้าสิบ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ไม่เป็นไรอยู่แถว สามพันสองร้อย เนี่ยก่อนที่จะดีดมาระดับนี้ ดังนั้นเนี่ยทุกหนึ่งร้อยเหรียญนะตอนนี้ดูไร้ค่ามากเลยนะ ตอนนี้ดูไร้ค่ามากเลยเขาดูไม่สนใจเลย แต่ผมว่าตอนเป็นย่อ สามพันสามร้อย เหรียญมันน่าซื้อ แต่อาจจะขอระยะนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปวัดให้ดูระยะเป็นไงนะ อืม โอเคนะครับมามาดูทางกราฟเทคนิคนะนี่กราฟรายสัปดาห์กราฟรายเดือนนะครับ อีกครึ่งเดือนนะครับ จะปิดเดือนอยู่แล้วก็ โอ้ถ้าทรงแบบนี้นะเผลอๆนะห้าสามพันห้านะครับสามพันห้าร้อยเหรียญนะอาจจะมานะ ถ้าทรงแบบนี้นะครับ แถวประมาณห้าหมื่นเท่าไหร่อ่ะโอ้ประมาณห้าหมื่นห้าเกือบห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นห้าเลยนะ ถ้าสามพันห้าร้อยเหรียญมา แต่เงินบาทตอนนี้นะค่อนข้างชัดเจนนะ เงินบาทมาค่อนข้างสวนมาแล้วนะครับ ถ้าบาทกลับมาอ่อนอีกครั้งเนี่ยเผลอไปไกลกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ตอนนี้บาทมันกลับมาสวนนะ ก็ทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้กลยุทธ์ไม่มีอะไรเลยครับ จังหวะนี้นะครับ คือคุณไม่ต้องทำอะไรมาเพิ่มเติมมากนะ ถือไปนะครับ คนที่มีของอยู่แล้วถือไปกำไรพอใจแค่ไหนก็แค่ออกนะครับ แต่ออกมาออกเนี่ยไม่ต้องออกหมดนะพอต้นทุนต่ำกว่าห้าหมื่น สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นแปด โอ้โหผมบอกเลยนะเขาหากันให้ฟักนะครับ ตอนนี้นะครับ มันมันมันแทบจะไม่มีภาพที่จะมาแล้วนะครับ จะย่อมาถึงห้าหมื่นอีกครั้งหรือเปล่ายังไม่ยังไม่รู้เลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้ามาเนี่ยตอนนี้ก็แค่ห้าร้อยเหรียญนะ ถ้ามาก็ย่อมาแรงๆเนี่ยห้าสิบเหรียญกว่านะครับ ก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อันนี้เป็นแนวรับแรกนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขายังไหลขึ้นได้เรื่อยๆเลยครับ ทุกท่านนะ แนวต้านก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วครับ <laughs> ถ้าเขายืนได้เจอกัน สามพันสี่ร้อย นะครับ แต่เขายืนไม่ได้ผมว่าเขาน่าจะไซด์เวย์ตรงนี้สักพักหนึ่งเพื่อสร้างฐานเหมือนตอนเนี่ยเหมือนตอน สามพันสองร้อย นะ ดังนั้นคนไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำกำไรได้ก็อาจจะทำไปก่อนนะครับ ถ้าใครเป็นสายเล่นสั้นนะ เพราะว่ามันมันเป็นจุดที่มันจุด ที พี นั่นแหละนะครับ เป็นจุด ที พี อ่ะผมวัดให้ดูนะ จุด ที พี คือยังไงนะครับ อ่ะผมวัดอย่างนี้นะโป๊ะอันนี้ไกลไปนะครับ วัดอย่างนี้นะฮะ ตอนก่อนมันขึ้นมา มันทำทรงแบบนี้ใช่ไหมผมขอวัดอย่างนี้แล้วกันนะครับ วัดอย่างนี้นะครับ เป็นเวฟหนึ่งขึ้นเวฟสามนะ เนี่ยแถวๆนี้นะครับ มันจะสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ จากเดิมนะ อ่ะเนี่ยมันสามมันสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถูกไหมแหย่มๆไปสามร้อยสามสามพันยี่สิบด้วย อ่ะดังนั้นเนี่ย ผมมองว่านะ ผมฟันเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าไม่น่าเกิน สามพันยี่สิบ เหรียญนะครับ ในวันนี้แล้วมันจะเกาะกรอบบริเวณเนี่ย น่าจะวิ่งเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับ สามพันยี่สิบ นะครับ จนถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญนะ ผมว่ามันจะเวียนอยู่แถวนี้แหละนะครับ ก็ให้บริเวณแถวประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ย สามารถเล่นได้นะครับ เล่นเล่นรอบเล่นซื้อเลยได้นะ อันนี้แล้วกันนะ ระยะสั้นนะ อ่า คุณจะเล่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคุณจะรอจังหวะที่มันย่อมาแถวนี้นะครับ แล้วรอซื้อเล่นเพื่อไปเอาไซด์เวย์ด้านบนนะครับ แล้วเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รอว่าฐานพักพักจริงๆเท่าไหร่นะ มันก็พักได้พักได้หมดเลยครับทุกท่าน ดังนั้นเนี่ยคือผมก็บอกว่าระวังไว้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวขนาดนั้นมากนะครับสำหรับตัวทองคำนะ มันภาพค่อนข้างชัดนะครับ ว่าอะไรก็หยุดไม่อยู่นะ อะไรหยุดไม่อยู่จริงนะตัวทองคำนะตอนนี้นะครับ แล้วถ้ากราฟรายสัปดาห์เนี่ยยังไงไม่ต้องสืบแล้วครับสัปดาห์ สัปดาห์นี้ยังไงน่าจะเป็นเขียวนะครับ เขียวมากเขียวน้อยไม่ทราบนะครับ แต่น่าจะเขียว ถ้ายังเขียวต่อสัปดาห์หน้าก็เขียวยันสิ้นเดือนอ่ะนะครับ ถ้าสิ้นเดือนเขียวเนี่ยคุณก็เห็นเนี่ย ภาพรายเดือนมันก็ยังขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะ อืม ตามนั้นเลย ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับ ตัวทองคำนะครับ ตอนนี้ทำไรได้ไม่ค่อยมากนะครับสำหรับใครที่รอซื้ออยู่เนี่ย ผมแนะนำว่าคุณรอจังหวะย่อแรงๆแล้วซื้อ แล้วไม่ต้องไปกลัวมากนะครับ เพราะเราก็เห็นอยู่แล้วมันพิสูจน์มาแล้วเนี่ย ขึ้นไม่หยุดเลย แต่ว่าถ้าจะมาไล่แบบซื้อราคาไปเรื่อยๆผมว่ามันก็ใจกล้าบ้าบิ่นเกินไป อย่างตอนนี้ สามพันสามร้อย เนี่ยมันก็เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่ค่อยแยแสเท่าไหร่นะ แต่เราจะเห็นว่าเขาจะวนเวียนอยู่เงี้ยตั้งแต่ สามพันสองร้อย นะก็จะวนเวียนเกาะแถว สามพันสองร้อย บวกๆนะครับ เราถ้ายังไม่ได้ราคาที่ดีเนี่ยผมว่ายังไม่ต้องรีบ เรารอจังหวะย่อจังหวะที่มันทำฐานชัดเจนอ่ะค่อยเข้าน่าจะดีกว่า อย่างน้อยก็ปลอดภัย ส่วนใครจะถือยาวถือไปเลยครับ มันไม่ซีเรียสพอใจกำไรแค่ไหนขาย ไม่มีคำว่าขายหมูนะกำไรคือกำไรจังหวะนี้ คุณไม่ต้องไปเซ็งนะ ถ้าคุณขายไปแล้วนะครับ ตอนนี้พูดง่ายๆว่าไปได้เรื่อยๆสำหรับตัวทองคำนะ โอเค ประมาณนี้ละครับ พรุ่งนี้นะครับก็จะมีไลฟ์นะครับ ก็มาติดตามกันแล้วกันนะครับ ว่ายังไงผมว่าหลายท่านก็คงมีประเด็นแหละนะครับ สงกรานต์ผ่านมานะทุกคนดีใจกันหมดนะ ทองคำขึ้นยาวๆเลยนะครับ ก็ดีใจทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวมาแชร์กันได้ล่าสุดเนี่ยขิงกันมาเยอะนะต้นทุนหมื่นเก้าสองหมื่นหมื่นแปดนะ ตอนนี้ยังมีอยู่เปล่าฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ในไลฟ์วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ